ลักษณะด้านล่างของธนาคารเป็นแบบไหนทว่าในระหว่างที่ทอมกำลังสแกนอยู่ จู่ๆได้มีกลุ่มคนเข้ามาใช้ห้องประชุมนี้ทำให้ทอมต้องซ่อนตัวอยู่ข้างใต้โต๊ะประชุมของพวกเขา และก็ดูเหมือนว่าโชคร้ายมันจะยังไม่หมด เนื่องจากจู่ๆเครื่องสแกนมันก็มีปัญหาก่อนที่จะสแกนเสร็จ ทอมพยายามจัดการกับเจ้าเครื่องนี้ แต่ด้วยความที่เขาด้อยประสบการณ์ ทอมได้ทำพลาดทำให้สัญญาณเตือนของธนาคารได้ดังขึ้น เมื่อคอสตาโวเห็นแบบนี้ เขาได้เรียกกองกำลังทหารจากฝั่งตรงข้ามของธนาคารมาที่นี่ทันที รวมถึงคอสตาโวก็ยังล็อกดาวน์ธนาคารไม่ให้ใครสามารถออกไปจากที่นี่ได้อีก ด้านลอเรนในระหว่างที่เธอกำลังสแกนกุญแจดอกที่สองอยู่ จากเหตุการณ์ที่สัญญาณเตือนมันดังขึ้น เลยทำให้เธอต้องออกมาจากห้องของผู้จัดการ โดยที่กุญแจดอกจริงก็ยังอยู่กับเธอ แถมตู้เซฟก็ยังเปิดอ้าอยู่อีก ทุกคนภายในธนาคารได้ถูกเกณฑ์ตัวไปที่ห้องโถง เหตุผลนี้เลยทำให้ลอเรนไม่สามารถนำกุญแจกลับไปคืนที่ห้องได้ โชคยังดีทอมที่ซ่อนตัวอยู่เขาได้ออกมาทีหลัง วอเตอร์เลยได้สั่งให้ทอมไปรับกุญแจมาจากลอเรนที่กำลังเดินลงบันไดมา